สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ ประจำเดือนมีนาคมสองห้าหกเจ็ดนะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนนะ อ่ะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ Nine of Cups สิบไม้ สองถ้วยค่ะ ระหว่างคุณกับเขามันมีประเด็นมีปัญหาที่ต้องเคลียร์ที่ต้องปรับกันอยู่นะ อืม การพบกันระหว่างคุณกับเขาเจอกันแล้วถูกอกถูกใจค่ะ ในตรงนี้มันเหมือนกับว่าพอได้คุยไปแล้วได้เหมือน เอ่อ คบกันไปแล้วค่ะ มันเหมือนมีปัญหาบางอย่างที่คุณกับเขามันต้องปรับตัวกันอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทัศนคติเรื่องแบบนิสัยในบางข้อในบางมุมอะค่ะ ในตรงนี้คุณรู้สึกเหนื่อยหนักกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เจ็ดเหรียญขึ้นมากำลังทบทวนความสัมพันธ์อยู่เนาะ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ค่ะ เพราะว่ารู้สึกเหนื่อยเหลือเกินนะ อ่า The Hanged Man ค่ะ คิดอยู่หาทางออกกับความสัมพันธ์นี้อยู่ค่ะ สิบเหรียญ สิบดาบ หกดาบก็เป็นไปได้นะว่าในตอนนี้เหนื่อยมากๆ ทั้งเรื่องงาน ทั้งเรื่องความรักมันประดังประเดกันนะคะ แล้วมันเหมือนขาดการดูแลเทคแคร์จากเขา ขาดความชัดเจนจากเขา ทำให้ตัวคุณเองพยายามที่คิด พยายามที่ตัดสินใจอยู่นะว่า อืม จะจบหรือไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ สองดาบ และสองไม้ อ่ะ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ที่อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ ก็บอกเลยค่ะว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่ตัวคุณเองคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์ หรือว่า เอ่อ พยายามทบทวนอยู่นะว่าตัวคุณเอง เอ่อ กับเขาคนเนี้ยมันจะไปต่อกันได้มากน้อยแค่ไหน หรือถามใจตัวเองค่ะว่าเขาคนนี้ยังเป็นคนที่ใช่อยู่หรือเปล่า อืม ความรักที่มันอยู่บนความหวาดระแวงเนาะ ที่รอการเติมเต็มจากคนรัก ที่รอความชัดเจนจากคนรักค่ะ เขาเป็นคนที่ถูกใจตรงสเปคตรงไทป์คุณนะ แต่มันบางทีบางครั้งอะ ด้วยนิสัยด้วยแบบ เอ่อ ทัศนคติบางอย่างค่ะ ที่เข้ากันไม่ได้ที่ต้องปรับกันอยู่ ในตรงนี้ค่ะ ชาวธาตุน้ำพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ พยายามที่จะปรับตัวเข้าหาเขานะ แล้วก็คิดหาทางออกกับ เอ่อ ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ถามว่าเขาเติมเต็มทำให้ตัวคุณเองอะมีความสุขไหม มีความสุขค่ะที่อยู่ได้ใกล้ ได้อยู่ใกล้เขาเนาะ แต่มันก็เหมือนกับมันสุขไม่สุดอะ แล้วมันก็เหมือนกับมันยังคลุมเครืออยู่ ยังมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันไม่เปิดเผยอะ มันทำให้ตัวชาวธาตุน้ำเองอะค่ะ ต้องเก็บมาคิดเก็บมาเครียดนะ อืม ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ มันสุดจริงๆ คุณก็อยากที่จะ move on คุณก็อยากที่จะจบจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ แต่ว่าพอรักไง รัก รักมันฝังใจอ่ะ มันไม่สามารถจะตัดใจได้โดยปัจจุบันทันด่วนนะคะ ในตรงนี้นะ มันเหมือนกับว่ายังเลือกที่จะอยู่ตรงเนี้ย เพราะว่ายังทำใจไม่ได้ เมื่อไหร่ที่ทำใจได้ตัดสินใจได้ก็พยายามที่จะ move on นะคะ แต่ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วยังมีพลังงานของการได้เคลียร์ใจกัน ยังมี ยังมีพลังงานของการที่จะปรับความสัมพันธ์กันอยู่นะคะ ระหว่างคุณกับเขามันเหมือนเป็นการให้โอกาสกันนะคะ เหมือนณตอนนี้เวลานี้คุณกับเขาอาจจะห่างๆกันเพราะมีปัญหามีประเด็นเนาะ แต่เดี๋ยวมัน เอ่อหายโกรธหายงอนนะคะ ก็กลับมาเคลียร์ใจกลับมา return คืนดีกลับมาดิวกันใหม่ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะ เพราะด้วยพลังงานแล้วยังไม่ขาดค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูนะคะว่าเขาคิดยังไงอยู่เนาะในตอนนี้พลังงานเขาเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกค่ะ The Sun Eight of Swords อืม ก็เขาก็รู้สึกดีกับคุณนะ แล้วก็พยายามที่จะปรับด้วย ก็รู้อะค่ะว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ราบรื่น เขาก็รู้สึกได้อยู่นะ แต่มันก็เหมือนมีอะไรหลายๆอย่างค่ะ ที่ยังเป็นอุปสรรคอยู่ระหว่างคู่กับคุณกับเขานะ The Magician ค่ะ The Empress อ่า ไพ่พลังงานของคุณทั้งคู่เป็นคนที่เหมือน เอ่อ เขาเรียกอะไร มันเหมือนแบบ เอ่อ เป็นคน perfect อยู่แล้ว เป็นคนที่ เอ่อ ต่างคนต่างมีดี ต่างคนต่างมีความคิด มีความสามารถอะค่ะ ในตรงนี้มันก็เหมือนกับคนเก่งกับคนเก่งมาเจอกันเนาะ มันก็มีอีโก้ใส่กันบ้างอะค่ะ อืม ต่างคนต่างมีไอเดียของตัวเอง ต่างคนต่างมีทัศนคติมุมมองของตัวเองค่ะ ในตรงนี้ต้องปรับต้องจูนกันเนาะ สี่ดาบ ตอนนี้เขาก็คิดอยู่นะ คิดทบทวนความสัมพันธ์ค่ะ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือว่าคุณกับเขาจะไปต่อกันได้ไหมนะ หกไม้ค่ะ หกเหรียญ อ่ะ ตามมาด้วยเจ็ดเหรียญ ค่ะ ก็บอกเลยว่า ใจเขาตอนเนี้ย เขาก็มีความหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เขาก็รู้สึกดีกับคุณมากๆค่ะ คุณเป็นคนที่ถูกสเปคตรงไทยตรงใจเขา คุณเป็นคนที่เหมือน เขาก็ไม่เคยเจอใครแบบเนี้ย เออ ถูกใจไหม ถูกใจนะ แต่เหมือนว่ามันมีนิสัยบางข้อบางอย่างที่ต้องปรับกันอย่างที่มิกาบอกเนอะ พลังงานค่อนข้างจะตรงกันค่ะ มันเหมือนเป็นความขัดแย้ง มันเหมือนเป็นความคิดนะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้บอกเลยว่าเขาคิดในหลายๆเรื่องในหลายๆด้านในหลายๆมุมเนาะ ในความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าจะไปต่อก็ต้องปรับตัว แล้วเหมือนถ้าจะอยู่แบบหยุดแค่เนี้ย เขาก็ยังทำใจไม่ได้เหมือนกัน เหมือนทบทวนอยู่อะค่ะ ว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์เนาะ แต่ว่าด้วยพลังงานแล้วอะ ยังสามารถที่จะปรับตัวกันได้ ยังสามารถจะเริ่มต้นกันใหม่ได้ แต่มันไม่ได้ราบรื่นไง มันยังอยู่ในช่วงเวลาที่ปรับที่จูนกันอยู่อะค่ะ ในตรงนี้ค่ะ พลังงานขึ้นมาเป็นการเริ่มต้นกันใหม่ เป็นการขอโอกาสกันใหม่ เป็นการกลับมาคุยกันใหม่ กลับมาดีลกันใหม่ กลับมาปรับความเข้าใจกันใหม่เนาะ มันยังอยู่ใน เอ่อ บรรทัดฐานของการปรับตัว มันยังอยู่ในสภาวะของการ เหมือนเขาก็คิดเหมือนกันในมุมเขา เขาก็คิดทบทวนเหมือนกันนะคะ ว่าเขากับคุณจะไปได้ไกลแค่ไหน จะสามารถเปิดเผยความสัมพันธ์ได้อย่างชัดเจนไหม จะสามารถเปิดตัวได้ไหมนะคะ ในตรงนี้นะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขารักคุณไหมคะ ในความสัมพันธ์นี้ เขารักเขาชอบคุณไหมเอ่ย สี่ดาบ Queen of Cups ค่ะ ห้าถ้วย เขาก็รู้สึกถูกใจคุณนะ แต่เหมือนกับว่าสถานการณ์ที่คุณเจอกับเขาอะ มันเป็นช่วงเวลาที่เขาเหมือนมีเรื่องให้แบบเสียใจเหมือนอกหักเรื่องความรักมาค่ะ ในตรงนี้บางทีบางครั้งมันทำให้เขาไม่กล้าที่จะเปิดใจตั้งแต่แรกอะเนาะ กลัวความผิดหวังกลัวความเสียใจอะค่ะ The Sun เข้ามาแล้วนะ เหมือนพอคุยกันไปคบกันไปอะ เขารู้สึกว่าคุณเป็น safe zone ของเขา คุณเป็นคนที่รับฟังเขาได้ในทุกเรื่องค่ะ King of Pentacles จนเขามีใจให้กับคุณอะ จนเขารู้สึกดี รู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ใช่อะ เพียงแต่ว่ามันมีบางอย่างที่คุณกับเขามันเหมือนกับยังไม่ลงตัว เหมือนกับต้อง เอ่อ ปรับ เหมือนกับต้องเรียนรู้ดูใจกันก่อนนะคะ แต่ถามว่าตอนนี้เขาเริ่มชอบคุณ เริ่มรักคุณแล้วค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าอุปสรรคปัญหาระหว่างคู่ของคุณคืออะไรคะ เจ็ดถ้วยนะคะ เรื่องความคิดมาก เรื่องความคิดเยอะ เรื่องความหวาดระแวงนะ พอ The Moon ขึ้นมาค่ะ มันเป็นความไม่สบายใจ เป็นความไม่เชื่อใจนะที่ขึ้นมาในตรงนี้ค่ะ พลังงานของสามไม้ Queen of Wands อืม บางครั้งบางทีคุณอาจจะคิดจริงจังมากเกินไปตั้งแต่แรกอะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเพิ่งเริ่มต้นขึ้น ความสัมพันธ์นี้อาจจะเพิ่งเหมือนกับ อยู่ในช่วง เอ่อ ทดสอบใจ เหมือนกับเป็นช่วงพิสูจน์ใจพิสูจน์รักอะค่ะ แต่บางทีบางครั้งอะคิดไปไกลแล้วไง เราก็อยากที่จะ เอ่อ ให้มันได้ดั่งใจอะ ในตรงนี้มันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันยังไม่เป็นไปอย่างที่คิดอย่างที่ฝันเนาะ มันก็เลยเหมือนกับว่าต้องเก็บมาคิดเก็บมาเครียดนะคะ กดดันตัวเองอยู่นะคะ ในตรงนี้เนาะ เอ่อ เก้าถ้วย แล้วก็เจ็ดไม้ อ่า แล้วก็มีเรื่องความมีเสน่ห์ของเขาอะค่ะ ในตรงนี้มันทำให้มีหลายๆคนแบบเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ หรือว่าตัวเขาเองอะค่ะ อาจจะเหมือนคุยกับใครมาก่อนหน้านี้แล้วอะ แล้วมันยังทำให้ตัวคุณเองยังมีความหวาดระแวงในตัวเขาอยู่ หรือเขาเป็นคนสังคม เขามีคนเพื่อนเยอะ เขาเป็นคนมีเพื่อนเยอะอะค่ะ ในตรงนี้มันเลยทำให้ไม่อาจจะเชื่อใจได้ณปัจจุบันทันด่วนเนาะ มันเหมือนเป็นพลังงานของคนมีเสน่ห์ที่คุณคบด้วยแล้ว แล้วมันมีคู่แข่งเกิดขึ้นอะ มันทำให้คุณต้องกลับมาทบทวนนะคะ ว่าจริงๆแล้วยังเชื่อใจเขาอยู่ได้ไหม หรือว่าเขาจริงจังจริงใจกับคุณไหม ในตรงนี้เลยต้องเก็บมาคิดเยอะคิดมากนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Queen of Wands Judgment The Chariot หกถ้วยค่ะ อืม มันมีเกณฑ์มีทิศทางที่ดีขึ้นเนาะ มันเหมือนกับว่ามีการปรับตัว มีการแบบเรียนรู้ดูใจกันน่ะค่ะ แล้วมันทำให้เข้าใจกันมากขึ้นเนาะ สี่เหรียญค่ะ The Hanged Man ห้าเหรียญ สองไม้ Page of Wands แต่ถามว่าราบรื่นเลยไหมก็ยังไม่ได้ราบรื่นเท่าที่คุณต้องการนะ อืม ในตรงนี้ค่ะ King of Pentacles ขึ้นมา แต่มันดีขึ้นสถานการณ์ความรักดีขึ้น ตัวคุณเองค่ะ คิดวาดฝันวาดอนาคตไว้เหมือนกับวาดไปถึงการสร้างครอบครัวร่วมกันการแต่งงานค่ะ มองการไกลไปถึงเรื่องการสร้างครอบครัวเนาะในตรงนี้ตัดสินใจแล้วค่ะว่าเขาคนนี้แหละเป็นคนที่ใช่ ตัดสินใจที่จะคบเขาอย่างจริงจังค่ะ ก็บอกเลยค่ะด้วยพลังงานในตรงนี้มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเพราะเรื่องงานงานเข้างานเยอะค่ะ เป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องห่างกันเนาะ เหมือนขาดการดูแล take care กันไปบางช่วงอะค่ะ มันที่มิกะบอกมันไม่ราบรื่นก็เพราะเรื่องของเวลาเรื่องของการ take care ดูแลกันตรงเนี้ยที่มันจะขาดหายไปเนาะแล้วมันจะทำให้ตัวคุณเองอะค่ะวุ่นวายอยู่กับปัญหาเรื่องความหึงหวง กังวลใจ มีความหวาดระแวงเกิดขึ้นทำให้คิดเยอะคิดมากค่ะ รู้สึกน้อยน้อยใจ รู้สึกว่าขาดการดูแล take care จากคนรักนะ และรู้สึกว่าตัวคุณเองค่ะชาวธาตุน้ำต้องวิ่งตามความรักความสัมพันธ์นี้เหน็ดเหนื่อยอยู่เพียงฝ่ายเดียวหรือว่าพยายามวิ่งตามเขาอะแล้วทำให้คุณมารู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อนะคะ แต่จริงๆแล้วอะมันอาจจะเป็นความคิดเยอะคิดมากของชาวธาตุน้ำเองก็ได้เนาะในตรงนี้ค่ะเป็นช่วงเวลาที่เขาก็ติดงานคุณก็ติดงานเนาะบางทีเวลามันคาบเกี่ยวกันมันไม่ตรงกัน ก็ทำให้เกิดปัญหาเกิดประเด็นทำให้คิดมากวุ่นวายได้ค่ะ ก็บอกเลยค่ะว่าคู่ที่โกรธกันเนาะเดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาขอโอกาสกลับมาเข้าขอเคลียร์ใจขอ return คืนดีค่ะยังไงแล้วคู่ของคุณยังไม่ move on นะยังตัดกันไม่ขาด ยังคงแบบไปต่อกันได้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ มันก็บอกเลยว่ามันก็มีปัญหาเข้ามาบ้าง มีเรื่องวุ่นวายเข้ามาบ้าง ขัดอกขัดใจกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วมันก็เคลียร์กันได้ ยังไปต่อกันได้ ยิ่งนานวันยิ่งรักเขามากขึ้นทุกวันค่ะ ยิ่งนานวันยิ่งเผลอรักเขาหมดใจนะในตรงนี้ ก็บอกเลยค่ะว่าความสัมพันธ์มันจะดีขึ้น เพียงแต่ว่ามันก็มีบ้างช่วงเวลาที่อาจจะต้อง เผชิญกับปัญหาที่เอ่อเรื่องของความไม่เข้าใจกัน เขาอาจจะดูแล take care คุณไม่มากพอ แล้วมันทำให้เกิดความน้อยน้อยใจทำให้คิดเยอะคิดมากค่ะ แต่ยังไงแล้วนะตอนนี้เวลานี้บอกเลยว่าใจเขาใจคุณอยู่ที่เขาส่วนถามว่าเขาโอเคกับคุณไหมเขาก็โอเคกับคุณแหละ เพียงแต่ว่าในประเด็นที่คุณกับเขาต้องปรับกันนะมันเป็นเรื่องของนิสัยในบางข้อทัศนคติในบางมุมหรือต่างคนต่างหัวรั้นนะคะในตรงนี้อ๋อยังไงแล้วยังคงปรับกันได้อยู่ ยังคงไปต่อความสัมพันธ์นี้ได้อยู่แล้วไม่เกณฑ์ความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ แต่มันก็ไม่ได้ราบรื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่ก็ถือว่าอยู่ในเอ่อทิศทางที่ดีนะ ถ้าตัดเรื่องของการคิดเยอะคิดมากของชาวธาตุน้ำออกไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้ชาวธาตุน้ำมีความสุขมากขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีมีนกรกฎพิจิกนะ ที่อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ผ่านเรื่องราวผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะ แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์กลับมา happy ending สมหวังนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ